มาครับผมกิจกรรมใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง Golden Spin 24 UCL ให้ได้ลุ้นกันนะครับวันนี้ถือว่ามาเร็วเลยทุกทีจะมาแบบวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 วันนี้ แต่คราวนี้มาวันที่ 5 เลยเร็วมากนะครับก็มี 24 UCL Top 50 5 ด้วยอันนี้ถ้า อีกทฤษฎีหนึ่งถ้าคนไม่รีบเก็บไว้เปิดตอนที่มันได้แชมป์กันแบบจบมีรู้ว่าใครเป็นแชมป์แล้วอย่างเงี้ยก็เก็บไว้เปิดก็ได้ นะครับผมประมาณนั้นเนาะก็มีพวกบุญรุนแปลกเอาออก2ใบนี้แล้วกัน โอเคไป จัดไป ก็เหมารอบละประมาณ 2,000 2,200 มั้งตอนนั้นอะ รอบละ 2,200 ต่อรอบนะถ้าเหมากระดานมีการ์ดเนี่ยให้ลุ้นด้วยบวก5ไป24 UCL นะครับผม ค้างแล้วนะ อุ้ย ได้ 200,000 รีแล้วเอ้ยทีแรกได้ 200,000 เลยบาทเดียว 200,000 มันปรับเรทใช่เนี่ยทีเดียวได้ 200,000 เนี่ย อุ้ยบาทเดียว 200,000 มาเลยไอ้มาเรียกบาท 200,000 ไม่ได้ปรับเรทมาแรกนี่เปิดนะทีนี้เปิดนะพอผมเลย ไปต่อที่ไปต่อที่ อ่ะไปต่อไปที่ต่อไปไป อีแม่ง1 บาท 200,000 ทีเดียว
อยากดื่มนมที่มีประโยชน์ต้องยี่ห้ออะไรครับ ซื้อที่ไหนครับ
ดีน่าครับผมซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศนะครับผมแต่ไปดีน่า10 บาทเท่านั้นนะครับเปิด100ได้106มา106เนี่ยโอ้อันนี้ก็ EDC Hardwork CC ได้อ่ะก็ต่อ ก็มาอยู่แล้วก็ต้องดูมาดูเลยแต่ที่แรกได้ 200,000 ก็บาท 200,000 โอเคนะ106 35 100,000 100 100 100 60,000 ตังค์ก็ประมาณ 370,000 ประมาณ 400,000 ถ้าเหมาหมดนี้นะตังค์ก็มีป้องกันให้ 800,000 ครับตอนนี้ใส่ป้องกันให้โอเคโอเค106 68 DC ห้ามด้วย ไปเมา104 บวก 8แล้วก็สุดท้าย top 50 24 U นะครับ โอเค อ่ะ มาครับทุกคนการ์ดตัง ก็เหมาหมดก็จะประมาณ3รอบก็รอบละ 400,000 1,200,000 ประมาณ 1,200,000 ป่ะ น่าจะใช่ 1,200,000 หน่อยๆอ่ะประมาณนี้นะครับ110วันนี้3ใบ เช็ค rate 1ใบก่อน1 ถึง 3 2ใบเลย ไม่ต้องเช็คถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเช็ค2ใบเลยครับ24 U อ่ะ อันฟองโซเดวิส24 U บวก5 3 ถึง 5นี่3 ถึง 5แล้วกัน106เทสก่อน1ใบมา24 UCL มา ใครวะ พิจานี่อะไรโอ้โหมิลานตกรอบไปแล้วดิ ขอรวดแล้วกัน2ใบนี้ มา ใครเอ่ย ไลเมอร์โอ้โหมัน3หมดเลย ไลเมอร์3ฟาเบนลุย3ปารีสกับเยอรกับไอ้นี่บาเยิร์น110แล้วอุ้ยพลังเยอะนะเนี่ย315ไปแรกก่อนมา ไฟมาละลูกนี้ แคนาดา มีอยู่คนเดียวบวก5แน่เลย เดวิด350,000อันฟองโซเดวิด <laughs> มาจนได้ แม่งมาตัวเดิมอีกแต่คราวนี้บวก5อันฟองโซเดวิส ใบต่อไป มา
ไอวอไหนมึงบอกจะไม่เติมละไงจะปีนี้ปีหน้ามึงก็เล่นตัวกลมๆในมือถือต่อไปกูเหนื่อยจะช่วย
เขาก็อยากทำทีมไง เอ็มมาเล่กระป๋องเอ็มมาเล่ชาน ยังใบท็อปยังไม่เปิดไง ไป110ใบ กี่บวก4เฮ้ยผู้ไฟมา อังกฤษ เฮ้ย ลิเวอร์พูลเอ้ยเคอร์ติสโจนเหรอ อุ้ยบวก3แต่แม่งเคอร์ติสโจนแม่ง bug ใช่ไหมตัวไอ้พวกนี้ราคาแม่งแรงกันใช่ไหม แม่งมาที่บวก3กูจะรั่วเลย มีบวก5ใบคุณนี่200,000กว่า ไป top 30เอ้ย top 50 24 UCL 3ใบทีละใบ ลามินยาเมาซาร่าเอ็มบัปเป้วนๆนั่นนะ ใบแรกมา top 50ได้ลุ้นได้ลุ้น โปแลนด์เลวานแน่นอนอุ้ย เลวานเท่าไหร่วะ อุ้ย3 ล้าน ว่า บาซ่าก็มีสิทธิ์เข้ารอบ อุ้ย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโอเคเลยโอเคเลย เฮีย แต่ตัวยังอยู่ยังเล่นอยู่ด้วย ใบต่อไป มา ไปมา อังกฤษ LW ไอ้กิตเต้นดอร์ทมุนด์มันยิงไปป่าวะกิตเต้น800,000พี่น้องกิตเต้นขายออกด้วยอุ้ยเฟี้ยวพี่ กิตเต้นเมื่อคืนลงป่ะฝา ใบสุดท้าย top 50 มา มาครับ มาครับมาครับ สเปนกลางลุก ดานิโอโม่116ป่ะ600,000ก็พอได้นะบาซ่าอุ้ยบาซ่ามา2ตัว โอเค มาครับ104นี่ยังเมื่อกี้คุ้มแล้วนี่ยังมีบวก8อีกยังไม่ได้เปิดอีกนะ ไปลุ้นกันครับใบแรก มา HG ฮอลแลนด์ CM ถ้าไม่มีโลโก้ จะเป็นรายการแต่ถ้ามีโลโก้ก็จะเป็นตัวนี้ครับฟานเดอร์เบก ถ้าไม่มีโลโก้ถ้าเป็นโลโก้ปี HG อ่ะฮอลรายการแน่จริงๆใบต่อไป มา LN ก็ได้มันมีราคาไหม LN CC ว่ะสวิตเซอร์แลนด์ RW เฮนรี่ กี่แสนวะ5-6 แสน 5 แสนได้อยู่เฮนรี่104ไป104มันได้อยู่ เฮ้ยลั่นๆหน่อยสักตัวดิลั่นๆหน่อยดิสักตัวนึง ปิดท้ายแล้วเนี่ย104มาครับผม มา ลั่นๆมาหนึ่งตัวฮาร์ดเวิร์กใครวะ สเปนโอ้โหฮาร์ดเวิร์กสเปนกองหลัง อันนี้อะไรล้วนๆเลยฮาร์ดเวิร์กสเปน กาเตน่าหัวอะไรล้วนเลย 150,000เท่านั้น ไอ้สองตัวนั้นพอโอเคนะมั้ย อันนี้แม่งอะไรล้วนเลย ริเวอร์พลังขึ้นมาต้องรอดูคืนนี้ ใช่ อ่ะ3ใบท้ายนะครับ106 CC DC Hard Work มา ใบแรก106 6 ถึง 8 DC เฮ้ย DC เฮ้ย มันโซชาปะ โอ้โหโซชา7แม่งนอร์เวย์มา แม่งถ้าเป็นทีมแบบไม่ใช่ DC นี่มันได้ลุ้นอยู่นะนอร์เวย์นะฮาแลนด์นะ โซชาไอ้ผมเท่ด้วยโซชากู บวก7อีก มาอีกใบหนึ่ง DC ต่อ CC ต่อก็ได้มา เร็ว ฮาร์ดเวิร์กมาอีกแล้ว เฮ้ยบราซิล PM นักกะลาสลุยบวก8บวก8หน่อย ไม่แปดกูเลยวะ เฮ้ย ไม่แปดหน่อยวะแปดกันล้านหนึ่งเฮ้ยฮัลโหล ไปสุดท้ายแล้วเอ้า มันเต้นดีใจมึงบวก7ถ้ามึงบวก8เต้นโอเคอยู่ ไปสุดท้ายครับพร้อมแล้ว มา CC เหลือเสือ CC ที่ยังไม่ออก DC มาแล้วฮาร์ดเวิร์กมาแล้ว โอ้ ปิดท้ายมันเละไงไม่รู้ ไอ้เชี่ยไอ้โมเซล่าไอ้สัส กูจะหลุด
Upside down.